สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคณิตศาสตร์ครับ
ใช่แล้วครับ ไปกันเลยครับ
โอ้โห นี่เหรอที่เขาจัดรายการวิทยุ
ใช่แล้ว ต้องอย่าส่งเสียงดังนะ เดี๋ยวเสียงเข้าไมค์ได้ยินไปทั่วประเทศเลยล่ะ
โอ้ยไม่เข้าหรอกจ้าเพราะว่าตอนนี้พี่ปิดไมค์เรียบร้อยแล้วเพราะว่าช่วงนี้อะนะเข้าช่วงเบรกสารคดีแล้วก็ข่าวพอดีเลยเออว่าแต่ว่าเธอสองคนเนี่ยชื่ออะไรกันจ๊ะ
ผมชื่อต๋องครับ
ผมชื่อโรลเลอร์ครับ
ต๋องกับโรเลอร์ แนะนำตัวก่อนเลยพี่น่ะชื่ออนบเป็นดีเจ ว่าแต่ว่าพวกเธอเคยฟังรายการของพี่บ้างหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยครับ ผมเป็นแฟนประจำของพี่เลยล่ะ
โอ้ยดีจังเลยได้เจอแฟนตัวจริงสักที นี่ไงล่ะตารางที่ใช้บันทึกคะแนนของพวกน้องๆที่โหวตกันเข้ามาน่ะ
ใช่ตารางแจกแจงความถี่หรือเปล่าครับ
เอถามแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าพวกเธอยังไม่รู้จักการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางแจกแจงความถี่ละสิดีละเดี๋ยวพี่อนบจะเล่าให้ฟัง ต๋องกับโรเลอร์ลองดูข้อมูลเหล่านี้นะเป็นการจัดอันดับนักร้องยอดนิยมในรายการ Radio Vote ของพี่อนบน่ะปรากฏผลนักร้องยอดนิยมจากการโทรศัพท์เข้ามาขอเพลงของแฟนๆดังต่อไปนี้ลองดูนะ ต๋องกับโรเลอร์ช่วยกันคิดสิว่าถ้าเกิดให้โทรศัพท์1ครั้งแทน1คะแนนใครได้คะแนนเป็นอันดับ1ถึง5กันบ้าง
อันดับหนึ่งโดมปกรณ์ลำครับ 1,968 คะแนน
อันดับ 2 พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตครับ 1,785 คะแนน
อันดับ3พี่มอสครับ 1,735 คะแนน
อันดับ 4 พี่พี่โลโซครับ 1,679 คะแนน
อันดับ 5 พี่โบสุนิตาลีติกุลครับ 1,655 คะแนน
ถูกต้องโอ้โหเก่งมาก แต่ต๋องกับโรลเลอร์สังเกตไหมล่ะว่า กว่าจะจัดลำดับได้เนี่ยนะ ต้องใช้เวลานานเหมือนกันในการหาข้อมูลที่ต้องการ เพราะข้อมูลไม่มีการเรียงจากน้อยไปหามาก หรือไม่มีการเรียงจากมากไปหาน้อยเลยล่ะ เราเรียกข้อมูลแบบนี้ว่าข้อมูลดิบ
จริงสิครับ ถ้างั้นการที่ต๋องเรียงลำดับคะแนนของพี่ๆศิลปินเนี่ย ก็เป็นการทำให้สะดวกและง่ายในการใช้งานจากข้อมูลดิบใช่ไหมครับ
ถูกต้องเก่งเหลือเกิน เรายังมีรูปแบบอื่นอีกนะ ในการจัดข้อมูลให้ดูง่าย สะดวก และน่าสนใจในการนำไปใช้ ซึ่งเราเรียกกันว่าการนำเสนอข้อมูล
เอ๊ะน่าสนใจแฮะ การนำเสนอข้อมูลที่ว่ามีกี่รูปแบบครับ
การนำเสนอข้อมูลเนี่ยนะ มีหลายรูปแบบมากเลยล่ะ เช่น การนำเสนอข้อมูลแบบแผนภูมิรูปวงกลม แผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่ง เป็นกราฟเส้น ตาราง แล้วก็เป็นตารางแจกแจงความถี่เป็นต้น
อ๋อ จำได้แล้วครับ แผนภูมิรูปวงกลม แผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่ง กราฟเส้น และตาราง ต๋องเคยเรียนแล้วตอนม.1 ครับ แต่ตารางแจกแจงความถี่ยังไม่เคยเรียนครับ
ดีมากดีมาก งั้นเราจะได้พูดคุยกันเฉพาะเรื่องตารางแจกแจงความถี่กัน เอาล่ะ มาลองฟังให้ดีนะ ก่อนอื่นต๋องกับโรลเลอร์ต้องรู้ก่อนนะว่า การนำเสนอข้อมูลนั้นน่ะเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนทางสถิติที่ประกอบด้วย 4 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่ 1 การเก็บข้อมูล เช่นการไปสัมภาษณ์ การทดลอง การสังเกต และก็การรับเสียงโหวตจากโทรศัพท์เป็นต้น ขั้นที่ 2 เราเรียกว่าการนำเสนอข้อมูล ซึ่งเป็นการนำเอาข้อมูลดิบที่ได้เนี่ยมาเรียงลำดับหรือว่ามาจัดหมวดหมู่เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้ ซึ่งมีวิธีทำหลายวิธีด้วยกัน เช่น กราฟเส้น แผนภูมิแท่ง ตาราง แผนภูมิรูปวงกลม ขั้นที่ 3 การวิเคราะห์ข้อมูล ก็คือการนำข้อมูลที่จัดลำดับแล้วเนี่ยมาคำนวณ เช่น คำนวณหาค่าเฉลี่ย คำนวณหาค่าร้อยละเป็นต้น ขั้นที่ 4 การตีความหมายข้อมูล ก็คือการนำผลที่คำนวณได้เนี่ยมาตีความหมาย
เอ๊ะแล้วตารางแจกแจงความถี่ที่เราพูดถึงเมื่อครู่เนี้ยอยู่ในขั้นไหนครับ
อยู่ในขั้นที่ 2 การนำเสนอข้อมูลใช่ไหมครับ
ถูกต้อง และนอกจากนั้นเนี่ยนะยังเป็นการเตรียมข้อมูลชนิดที่เป็นตัวเลข เตรียมไว้เพื่อให้สะดวกในการคำนวณขั้นต่อไปอีกด้วยล่ะ แต่ก่อนอื่นนะ เรามาทบทวนการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางกันก่อน ลองดูตัวอย่างต่อไปนี้เพื่อที่ทั้งสองคนจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เพลงเฮ้ของโดม หน่อยชอบ เพลงไซโยนาระของแรปเตอร์ ดากับนีชอบ เพลงอย่าน่ารักของพี่เบิร์ดโต้ง เด่น แล้วก็สุชอบ เพลงรักซะแล้วของโบ ป๋องกับส้มชอบ เพลง Love ของคุณสามซุปเปอร์แก๊ง นิดกับแดงชอบ เราสามารถนำเสนอข้อมูลโดยใช้ตารางแสดงจำนวนผู้ที่ชอบเพลงต่างๆ เรียงลำดับ โดยตีตาราง2ช่องขึ้นมา ช่องหนึ่งเป็นชื่อเพลง ส่วนอีกช่องหนึ่งเป็นจำนวนผู้ที่ชอบแต่ละเพลงแบบนี้นะ เพลงเฮ้มีผู้ชื่นชอบ1คน เพลง Love มีผู้ชื่นชอบ2คน เพลงรักซะแล้วมีผู้ชื่นชอบ2คน เพลงไซโยนาระมีผู้ชื่นชอบ2คน เพลงอย่าน่ารักมีผู้ชื่นชอบ3คน
ไม่ยากนี่ครับ
ใช่แล้ว และนี่ก็คือการนำเสนอข้อมูลแบบตารางแจกแจงความถี่อย่างง่ายๆ จำนวนคนที่เลือกซ้ำกันในแต่ละช่องได้แก่ 1 2 2 2 และ 3 นั่นก็คือความถี่นั่นเองล่ะ
อืม เข้าใจแล้ว
แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่จะโหวตไม่ได้มีแค่10คนนี่ครับ มีผู้ฟังนับล้านคนทั่วประเทศจะทำยังไงล่ะครับ
เข้าประเด็นเลย เพื่อแสดงข้อมูลที่มีจำนวนมากๆอย่างไม่สับสน จึงต้องมีการสร้างอีกช่องหนึ่ง ซึ่งเราเรียกกันว่าช่องรอยขีดขึ้น โดยขีด1ขีดจะแทนจำนวนผู้ที่เลือก หรือว่าแทน1คะแนนโหวตนั่นเอง และเมื่อถึงทุกๆครั้งที่5 ก็จะขีดเส้นที่5คร่อมทั้ง4ขีดที่เขียนมาก่อนหน้านั้น แล้วจากนั้นก็เว้นวรรคเล็กน้อย ก่อนจะเขียนรอยขีดอีกครั้งต่อไป
อ๋อ อย่างเช่นตารางนี้ใช่ไหมครับ แล้วเมื่อพวกผมโทรเข้ามาโหวตเพลงอะไร พี่อนบก็ขีดหนึ่งขีดลงไปใช่ไหมครับ
ครบ1สัปดาห์ก็มานับทีหนึ่ง จากนั้นก็จัดอันดับเป็นตารางแจกแจงความถี่ ว่าเพลงไหนได้คะแนนมากที่สุด แล้วก็รายงานเป็น10อันดับเพลงฮิต 10 อันดับนักร้องยอดนิยมใช่ไหมครับ
เอาละ เราจะลองใช้วิธีดังกล่าวมาช่วยจัดข้อมูลที่เป็นตัวเลขให้อยู่เป็นกลุ่มเป็นพวกเพื่อให้สะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาในการใช้งาน ต๋องลองดูข้อมูลนี้นะ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม.6 จำนวน 40 คนมีดังนี้ ต๋องสังเกตให้ดีนะ ถ้าข้อมูลมีจำนวนไม่มากนักและมีข้อมูลซ้ำกันอยู่เนี่ย เราจะใช้การแจกแจงความถี่แบบที่ 1 ที่เรียกว่าวิธีเรียงตามลำดับค่าของข้อมูล โดยมีขั้นตอนการสร้างตารางแจกแจงความถี่ดังนี้ ขั้นที่ 1 เรียงคะแนนใหม่ตามลำดับจากคะแนนสูงสุดไปหาคะแนนต่ำสุด หรือว่าจะเรียงจากคะแนนต่ำสุดไปหาคะแนนสูงสุดก็ได้ แต่ในตอนนี้เนี่ยนะ พี่อนบจะเรียงลำดับจากคะแนนต่ำสุดไปสูงสุด เราจะต้องหาคะแนนต่ำสุดและสูงสุดจากข้อมูลก่อนเสมอ ซึ่งจากข้อมูลเนี้ยคะแนนต่ำสุดได้แก่ 12 และคะแนนสูงสุดได้แก่ 9 ขั้นที่ 2 สร้างตารางให้เหมือนกับการนำเสนอข้อมูลในช่องแรก เขียนคะแนนทั้งหมดให้เรียงกันจากน้อยไปหามาก คือจาก 12 13 14 ไปจนถึง 19 ขั้นที่ 3 ดูว่าค่าคะแนนหนึ่งมีคนได้กี่คน ให้ขีดในช่องถัดมาที่เราเรียกกันว่าช่องรอยขีดคะแนน แบบนี้นะ คะแนน 12 มี 3 คน ขีดไป 3 ขีด 1 2 3 คะแนน 13 มี 5 คน ขีดไป 5 ขีด คะแนน 14 มี 7 คน ขีด 7 ขีด ไปเรื่อยๆแบบนี้จนถึง 19 คะแนน ซึ่งเราก็จะเรียกจำนวนครั้งที่ทำให้เกิดรอยขีดของแต่ละคะแนนว่าความถี่ ขั้นที่ 4 นับจำนวนรอยขีดแล้วใส่ลงไปในช่องจำนวนแบบนี้ เอาล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว และเราจะเรียกตารางนี้ว่า ตารางแจกแจงความถี่ เห็นไหมล่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม
จริงด้วยครับ
เอาละทีนี้มาถึงวิธีการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางแจกแจงความถี่แบบที่ 2 ซึ่งเป็นแบบที่เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีจำนวนมากๆ เรียกว่าวิธีเรียงคะแนนเป็นช่วงคะแนน เธอสองคนลองดูตัวอย่างต่อไปนี้นะ ผลการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม.6 จำนวน 50 คนมีดังนี้ จากข้อมูลเนี้ยเราลองมาสร้างตารางแจกแจงความถี่โดยจัดข้อมูลเป็นช่วงคะแนนกันนะ ขั้นที่ 1 หาคะแนนสูงสุดและคะแนนต่ำสุด ซึ่งในข้อมูลชุดนี้ คะแนนสูงสุดก็คือ 90 คะแนนต่ำสุดคือ 25 ขั้นที่ 2 หาผลต่างของคะแนนสูงสุดกับคะแนนต่ำสุด ซึ่งผลต่างนี้เรียกกันว่าพิสัย ในข้อมูลนี้พิสัยก็คือ 90 ลบด้วย 25 ซึ่งเท่ากับ 65 นั่นเอง ขั้นที่ 3 เมื่อเราได้พิสัยหรือว่าขนาดของข้อมูลแล้ว ก็มาถึงการหาช่วงคะแนนแต่ละช่วง ซึ่งเรียกว่าอันตรภาคชั้น ซึ่งก็จะต้องพิจารณา 2 ประเด็นคือจำนวนอันตรภาคชั้น หรือจำนวนชั้นของคะแนน และขนาดของอันตรภาคชั้น หรือความกว้างของแต่ละชั้นนั่นเอง ซึ่งถ้าโจทย์ต้องการให้หาอะไร ก็ต้องมีการให้ข้อมูลอีกตัวหนึ่งมาให้ เช่น ต้องการให้หาความกว้างของอันตรภาคชั้น ก็ต้องกำหนดจำนวนอันตรภาคชั้นมาให้ และหากต้องการให้หาจำนวนอันตรภาคชั้น ก็ต้องมีการกำหนดความกว้างของอันตรภาคชั้นมาให้ด้วย จากนั้นก็เอาพิสัยเป็นตัวตั้ง แล้วก็หารด้วยจำนวนอันตรภาคชั้น หรือความกว้างของอันตรภาคชั้นที่โจทย์กำหนดนั่นเอง ถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลชุดนี้นะ ถ้ากำหนดจำนวนอันตรภาคชั้นเป็น 7 เราก็จะหาขนาดของช่วงคะแนน หรือความห่างของคะแนนแต่ละชั้น หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความกว้างของอันตรภาคชั้นได้ดังนี้ ความกว้างของอันตรภาคชั้นเท่ากับพิสัยหารด้วยจำนวนอันตรภาคชั้นเท่ากับ 90 ลบ 25 จากนั้นหารด้วย 7 ซึ่งก็เท่ากับ 65 หารด้วย 7 เท่ากับ 9.2 หรือว่าประมาณ 10 นั่นเองล่ะ ถึงตรงนี้ทั้งสองคนต้องระวังนะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการหารพิสัยด้วยจำนวนชั้นของอันตรภาคชั้น หรือว่าความกว้างของอันตรภาคชั้น ถ้าเป็นตัวเลขจำนวนเต็มต้องบวกด้วย 1 เสมอ และถ้าเป็นทศนิยมเนี่ยต้องปัดขึ้นเสมอเลยล่ะ แม้จุดทศนิยมจะน้อยกว่า 0.5 ก็ตาม เช่น 9.2 เราก็จะปัดเป็น 10 ซึ่งเป็นจำนวนเต็มเป็นต้น ขั้นที่ 4 เขียนชั้นคะแนน โดยเริ่มจากชั้นคะแนนต่ำสุดไปสูงสุด หรือจากชั้นคะแนนสูงสุดไปหาชั้นคะแนนต่ำสุดก็ได้ ในที่นี้พี่อนบจะเริ่มเขียนจากชั้นคะแนนต่ำสุดก่อน โดยเริ่มจากคะแนนต่ำสุดของข้อมูล นั่นก็คือ 25 และความกว้างของอันตรภาคชั้นก็คือ 10 เพราะฉะนั้นจะต้องนับจาก 25 ไป 10 จำนวน ไหนต๋องลองนับดูซิ
25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 แสดงว่าช่วงคะแนนต่ำสุดคือ 25 ถึง 34 และในชั้นถัดไปก็เพิ่มทีละ 10 เป็น 35 ถึง 44 45 ถึง 54 55 ถึง 64 65 ถึง 74 75 ถึง 84 และ 85 ถึง 94 ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ขั้นที่ 5 พิจารณาว่าคะแนนแต่ละจำนวนจำนวนใดอยู่ในช่วงคะแนนใด แล้วก็ขีดลงในช่องรอยขีดคะแนน โดยให้ขีด 1 ขีดแทน 1 คะแนน ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุกอันตรภาคชั้น ก็จะได้แบบนี้นะ ขั้นที่ 6 นับจำนวนรอยขีดของแต่ละชั้นว่าได้เท่าไหร่ ก็เป็นความถี่ของคะแนนในชั้นนั้น ก็จะได้ตารางแจกแจงความถี่แบบนี้ล่ะ
เข้าใจแล้ว
เอาละ ตอนนี้ลองมาดูตัวอย่างนี้นะ ในการชั่งน้ำหนักของเพื่อนๆในห้องของต๋องจำนวนทั้งหมด 30 คน ปรากฏผลเป็นกิโลกรัมดังนี้ จากข้อมูลเนี่ยนะ ให้ต๋องสร้างตารางแจกแจงความถี่ที่มี 5 อันตรภาคชั้น เอาละได้โจทย์เรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ลองลงมือทำเลย
ต้องเริ่มแล้วนะ ก่อนอื่นต้องหาค่าพิสัย พิสัยเท่ากับคะแนนสูงสุด ลบคะแนนต่ำสุด น้ำหนักมากที่สุดคือ 55 กิโลกรัม น้ำหนักน้อยที่สุดคือ 32 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นพิสัยมีค่า 55 ลบ 32 เท่ากับ 23 โจทย์กำหนดให้มี 5 อันตรภาคชั้น ต้องหาความกว้างของอันตรภาคชั้น จากสูตรความกว้างของอันตรภาคชั้น เท่ากับพิสัยหารด้วยจำนวนอันตรภาคชั้น เพราะฉะนั้นแต่ละอันตรภาคชั้น กว้าง 23 หารด้วย 5 เท่ากับ 4.5 หรือเท่ากับ 5
อันตรภาคชั้นแรก 32 ถึง 36 อันตรภาคชั้นที่ 2 37 ถึง 41 อันตรภาคชั้นที่ 3 42 ถึง 46 อันตรภาคชั้นที่ 4 47 ถึง 51 อันตรภาคชั้นที่ 5 52 ถึง 56
อันตรภาคชั้นแรกมีรอยขีด 6 รอย หรือมีความถี่เท่ากับ 6 อันตรภาคชั้นที่ 2 มีรอยขีด 7 รอย หรือมีความถี่เท่ากับ 7 อันตรภาคชั้นที่ 3 มีรอยขีด 4 รอย หรือมีความถี่เท่ากับ 4 อันตรภาคชั้นที่ 4 มีรอยขีด 8 รอย หรือมีความถี่เท่ากับ 8 อันตรภาคชั้นที่ 5 มีรอยขีด 5 รอย หรือมีความถี่เท่ากับ 5
เก่งมากทั้งคู่เลยเนี่ย พี่อนพคิดว่าเธอทั้งสองคนคงจะเข้าใจเรื่องนี้ดีแล้วล่ะนะ
ต้องเข้าใจแล้วครับ
โรลเลอร์ก็เข้าใจแล้วครับ แต่เพื่อให้แน่ใจ เดี๋ยวจะลองทบทวนให้พี่อนบฟังนะครับ การนำเสนอข้อมูลเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนทางสถิติที่ประกอบด้วย 4 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 เก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นที่ 2 นำเสนอข้อมูล ขั้นที่ 3 วิเคราะห์ข้อมูล ขั้นที่ 4 ตีความหมายของข้อมูล ตารางแจกแจงความถี่เป็นวิธีหนึ่งในการนำเสนอข้อมูล ตารางแจกแจงความถี่ หากความหลากหลายของคะแนนมีมาก นิยมทำเป็นช่วง หรืออันตรภาคชั้น การสร้างตารางแจกแจงความถี่โดยใช้อันตรภาคชั้นมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 หาค่าพิสัย โดยพิสัยเท่ากับคะแนนสูงสุด ลบคะแนนต่ำสุด ขั้นที่ 2 ถ้าโจทย์กำหนดจำนวนอันตรภาคชั้นมาให้ สามารถหาความกว้างของอันตรภาคชั้น โดยความกว้างของอันตรภาคชั้นเท่ากับพิสัยหารด้วยจำนวนอันตรภาคชั้น ขั้นที่ 3 ถ้าโจทย์กำหนดความกว้างของอันตรภาคชั้นมาให้ เราสามารถหาจำนวนอันตรภาคชั้น โดยจำนวนอันตรภาคชั้นเท่ากับพิสัยหารด้วยความกว้างของอันตรภาคชั้น
อ่ะ อุ้ยพี่อนพลืมดูเวลาไป ดูสิเนี่ยใกล้จะจบข่าวแล้วล่ะ เดี๋ยวพี่อนพต้องขอตัวไปจัดรายการต่อก่อนนะ
ขอบคุณมากครับพี่อนบ วันนี้สนุกมากเลยได้มาเยี่ยมพี่อนบถึงในห้องจัดรายการ
ได้เลย ยินดีต้อนรับเสมอจ้ะ ว่างวันไหนก็แวะเวียนมาเยี่ยมได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ